อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เกลเซอร์ว่าไง ชีคพร้อมอัพราคาเทคโอเวอร์แมนยู สกายสปอร์ตสื่อกีฬาอังกฤษ ตีข่าวชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานี นักธุรกิจกาตาร์ใจอ่อน พร้อมจะเพิ่มราคาสำหรับการซื้อแมนยูไนเต็ด แถมจำนวนเงินจะใกล้เคียงกับที่ตระกูลเกลเซอร์ปักป้ายขายเอาไว้ด้วย ชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานี นักธุรกิจกาตาร์เปลี่ยนใจ พร้อมจ่ายเงินเกินกว่าที่ตัวเองประเมินเอาไว้ในตอนแรกเพื่อจะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ ตามรายงานจากสกายสปอร์ต ชีคยาซิมและเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักร คือสองคนที่ตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะซื้อแมนยูไนเต็ดไปครอบครอง ต่างจากกลุ่มทุนปริศนาอีกสองกลุ่มที่ว่ากันว่าต้องการซื้อหุ้นบางส่วนเท่านั้น ซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ปีศาจแดง ต่างก็หวังให้มีการเทคโอเวอร์มาโดยตลอด เพราะพวกเขาไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์มานานแล้ว เดิมทีเชื่อกันว่าชีคยาซิมมีจุดยืนว่าจะไม่เพิ่มราคาให้สูงกว่าที่ยื่นไปในครั้งแรก ว่ากันว่าอยู่ที่ สี่จุดห้า พันล้านปอนด์เพราะมองว่าราคาดังกล่าวสมเหตุสมผลแล้วเมื่อพิจารณาจากปัจจัยทุกอย่าง แต่ล่าสุดเขาพร้อมจะให้เงินสูงกว่านั้นสำหรับการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองภายในสัปดาห์หน้า สกายสปอร์ตเสริมว่าข้อเสนอใหม่นี้ชีคยาซิมจะให้เงินในระดับที่ใกล้เคียงกับที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการ โดยเป็นที่เชื่อกันว่าครอบครัวนักธุรกิจจากอเมริกาตั้งราคาขายเอาไว้ที่อย่างน้อย หกพัน ล้านปอนด์หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียว เซอร์จิมแรดคลิฟเดินทางถึงเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงแมนยูไนเต็ด โดยมหาเศรษฐีรายนี้ได้ยื่นข้อเสนอที่น่าหลงไหลด้วยวิสัยทัศน์ของเขาที่มีต่อสโมสร ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักรถูกจับภาพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันศุกร์หลังมาหารือเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ของเขากับเหล่าผู้บริหารสโมสร ในขณะที่เขาต้องแข่งกับกลุ่มทุนกาตาร์นำโดยจัสตินบินฮามัดอัลธานีซึ่งนำเสนอตัวเองไปเมื่อวันพฤหัส แรดคลิฟที่เป็นเจ้าของทีมนิสในลีกเอิงฝรั่งเศสและเป็น head ของ เอนิออส ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของทีม Mercedes เอฟ วัน ถูกถ่ายภาพเมื่อเดินทางมาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดและได้รับการต้อนรับจากริชาร์ดอาร์โนประธานบริหาร จากนั้นชายวัย เจ็ดสิบ ก็มีรอยยิ้มนอกสนามของแมนยูหลังมีการพูดคุยเบื้องต้นในขณะที่เขาเตรียมเดินทางไปแคริงตัน แรดคลิฟหวังจะโน้มน้าวให้แมนยูได้เห็นว่าข้อเสนอของเขาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด กลุ่มของแรดคลิฟต้องการถือหุ้นส่วนใหญ่ของเกลเซอร์ในขณะที่ชีคจัสซิมต้องการถือหุ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรและได้สัญญาว่าจะล้างหนี้ประวัติศาสตร์จากการกู้ยืมของพวกเกลเซอร์ให้หมด เจมส์เมดิสันมิดฟิลด์ตัวเก่งของเลสเตอร์มีลุ้นทาบสถิติทำประตูของรุดฟานนิสเตลรอยอดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเสาร์นี้ ในเกมที่เยือนเบรนท์ฟอร์ดเมดิสันมีโอกาสที่จะเป็นนักเตะคนที่สองต่อจากรุดฟานนิสเตลรอยที่สามารถยิงประตูในเกมเยือนลอนดอนเป็นเกมที่ห้าติดต่อกัน สำหรับทีมที่ไม่ได้มีถิ่นฐานอยู่ในลอนดอน